สวัสดีค่ะเด็กๆ อ่ะคาบนี้เป็นวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ หน้าที่พลเมือง อ่าเมื่อกี้แม่แดงให้เด็กๆได้ดูคลิปเกี่ยวกับอะไรคะ อ่าความสำคัญของภาษาไทยนะคะ ความสำคัญของภาษาไทย ภาษาไทยทั้งเป็นทั้งภาษาพูด ภาษาเขียน และภาษาไทยเป็นเอกลักษณ์ของคนไทย ไม่มี ไม่มีชาติอื่นที่ใช้ภาษาเหมือนเรานะคะ ภาษาของเราเป็นภาษาไทย ฉะนั้นเด็กๆทุกคนเป็นยังไงคะ ต้องฝึกพูด ฝึกเขียนให้สวยงามใช่ไหมคะ เขียนให้สวย เขียนให้ถูกต้องนะคะ ตามที่เราได้ชมในคลิปวิดีโอนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็การพูดก็เหมือนกันนะคะ พูด อ่า วันนี้นะคะ จากการที่เด็กๆได้รับความรู้ ความรู้จากคลิปวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับความสำคัญของภาษาไทยนะคะ แม่แดงก็จะให้เด็กๆได้ อ่า ทำงานชิ้นหนึ่งนะคะ อ่า อันนี้มีคะแนนให้ด้วยนะคะ ให้เด็กๆวาดภาพ และระบายสี การใช้ภาษาไทย โดยที่แม่แดงกำหนดขึ้นมาว่า ฉันกำลังไปโรงเรียน ต้องพูดกับคุณแม่ว่า พูดว่ายังไงคะ อ่า พูดว่ายังไงก่อนไปโรงเรียน ก่อนจะมาโรงเรียนทำไงคะ อ่า คุณแม่ยืนอยู่ น้องก็วาดรูปคุณแม่ แล้วก็วาดรูป อ่า ตัวเองนะคะ ตัวฉันกำลังไปโรงเรียน จะไปโรงเรียนนะคะ ต้องพูดกับคุณแม่ว่า ผู้ชายพูดว่ายังไงคะ สวัสดีครับ ผู้หญิง สวัสดีค่ะ แล้วนักเรียนวาดภาพประกอบด้วย วาดภาพยกมือไหว้นะคะ ยกมือไหว้แล้วพูดคำว่า สวัสดีครับ เขียนมาด้วยเลยนะคะ เขียนมาด้วยนะคะ ทำได้ไหมคะ ทำได้ไหมคะเด็กๆ อ่า นะคะ ให้เด็กๆทำมาแล้ววาดรูประบายสีให้สวยงามนะคะ นะคะ ทำได้ไหมคะ อ่ะ ค่ะ ทำได้ไหมคะลูก วาดรูปเลยเด็กๆเก่งอยู่แล้วค่ะ วาดรูป อ่ะ ไม่ได้มีตัวอย่างนิดนึง มีตัวอย่างนะคะ ตัวอย่าง การวาด อ่ะ วาดเป็นรูป อย่างอันนี้เป็นภาพเล็กๆนะคะ ภาพเล็กๆ ภาพนี้เห็นไหมคะ มีการสวัสดี แล้วก็เขียนเนี่ยเด็กๆเขียนแบบนี้เลยนะคะ เขียนแบบนี้เลยนะคะ ผู้หญิงก็เขียนว่าสวัสดีค่ะ ผู้ชายสวัสดีครับ ให้เขียนมาด้วย วาดรูปแล้วเขียนด้วยว่าเราควรพูดว่าอย่างไรนะคะ ก่อนมาโรงเรียน ทำได้ไหมคะ เข้าใจไหมลูก เข้าใจไหมคะ อ่า ถ้าก็เข้าใจแล้วลงมือทำเลยค่ะ วาดภาพ คุณแม่ยืนอยู่ ใช่ไหมคะ อ่า แม่แดงยกตัวอย่างคุณแม่ยืนอยู่ แล้วก็หนูก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้ว จะไปโรงเรียนแล้วก็เข้าไปสวัสดีคุณแม่แล้วพูดว่า เป็นผู้ชายพูดว่า สวัสดีครับ เป็นผู้หญิงพูดว่า สวัสดีค่ะ ทำได้ไหมคะ อ่า ทำได้นะคะ อ่ะ ถ้าเข้าใจแล้วลงมือทำได้เลย ระบายสีให้สวยงาม เขียนวันที่ด้วยนะคะ แม่แดงไม่เขียนให้ดูแล้วนะคะ เขียนวันที่ด้วยนะคะอ่าเสร็จแล้วส่งมาให้แม่แดงไม่มีแม่แดงมีคะแนนเป็นคะแนนเก็บด้วยนะคะอ่าสำหรับวิชาหน้าที่ก็แค่นี้ก่อนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ